การร้อยไหมเนี่ยเป็นหนึ่งในการทำ beauty เกี่ยวกับหน้าเราที่ค่อนข้างคิดมากมาตลอด เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยนะ เดินเข้าคลินิกมาใจเต้นตุบๆ เอาแล้วเหรอวะ เอาแล้วเหรอวะ เอาแล้วเหรอวะเงี้ยแบบใจเหมือนเหมือนตัดสินใจทำอะไรครั้งใหญ่ครั้งแรกคือชอบ ถ้าเต็มสิบให้สิบเลยอะเรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันว้าวอะอะไรเงี้ยแบบมันดีอะ ครับ สวัสดีครับ วีบวมินทร์อัครวรพิรมนะครับ ปัจจุบันก็มีอาชีพเป็นนักแสดงอิสระนะครับ เป็นนายแบบแล้วก็เป็นช่างสักครับผม เวลาเราถ่ายงานวิดีโอ ถ่ายงานรายการอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาช่วงเหนียง ช่วงแก้ม เรารู้สึกเหมือนมันเป็นปัญหาของช่วงอายุอยู่แล้วครับ มันจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราถ่ายเนี่ยเฮ้ยทำไมแก้มเราห้อยจัง เหนียงเราแอบออกว่าอะไรเงี้ย ถ้ามันตรงนี้มันแบบไม่มีมันน่าจะดูดีเนาะ เวลาเราอยู่ในวิดีโออะไรเงี้ย หรือเวลาเราอยู่ในรายการ การร้อยไหมเนี่ยเป็นหนึ่งในการทำ beauty เกี่ยวกับหน้าเราที่ค่อนข้างคิดมากมาตลอดเมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยนะ เดินเข้าคลินิกมาใจเต้นตุบๆ เอาแล้วเหรอวะ เอาแล้วเหรอวะ เอาแล้วเหรอวะเงี้ยแบบใจเหมือนเหมือนตัดสินใจทำอะไรครั้งใหญ่ครั้งแรก แต่ทั้งที่จริงคือแบบอันนี้มันเหมือนแบบผ่าตัดเล็กกว่าทำจมูกอีกอะจริงๆเลยพื้นฐานเป็นคนกลัวเข็มอืมเห็นเพื่อนนะครับมามาที่ Patcha แล้วเขาก็แนะนำว่าเฮ้ย Patcha ดีที่คลินิกทำดีมากหมอมือเบามากวีเลยแบบหรอนึกออกไหมผมกลัวเข็มมากผมก็เลยแบบเออเอาหมอมือเบาหน่อยดีกว่าเลยก็เลยแบบเออตัดสินใจมาที่ Patcha
ในตำแหน่งที่คุณมีมีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแก้มแล้วก็ช่วงมุมปากนะคะ การแก้ไขคือเราต้องการที่จะยกกระชับเขาขึ้นไปค่ะ
ใช่
ซึ่งหมอก็จะแนะนำเป็นการร้อยไหม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเขาจะดูยกกระชับขึ้นไป แต่ว่ายังคงความเป็นผู้ชายอยู่หมายถึงว่ารูปโครงหน้าอะไรพวกแบบสันกรามหรืออะไรเนี่ยอ่าดูแบบชัดก็คือเห็นแนวจอลายชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
เวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายงานก็จะได้ดูแบบขึ้นกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม หมอมือเบามากจริงคือแบบตอนแรกคิดว่าจะเจ็บแบบเจ็บมากกว่านี้มันรู้สึกน้อยกว่าที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยชอบเลยคือชอบถ้าเต็มสิบให้สิบเลยอะคือรู้สึกว่าแบบมันเป็นปัญหาที่เราอยู่กับมันทุกวันพอปัญหาตรงนี้มันหายไปเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันว้าวอะอะไรเงี้ยแบบมันดีอะตอบโจทย์กับระยะเวลาในการที่เราต้องใช้ทำงานเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา happy กับมันมากๆก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาที่เรารู้สึกว่าเก็บมันมานานมากแล้วไม่ว่าจะเป็นเหนียงเอยไม่ว่าจะเป็นแก้มห้อยแก้มตุ๋ยเอยอะไรก็ตามวีเป็นคนหนึ่งที่หิ้วปัญหานี้มานานมากแล้วแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคือเวในการที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้รวดเร็วและเหมาะสมกับการทำงานใครที่ได้มาทำจะรู้เองครับว่ามัน happy มากๆเลยจริงๆแล้วคุณหมอมือเบามากนี่เลย Patcha clinic นะถ้าใครกำลังมองหาอยู่ที่นี่วีแนะนำนะฮะรีวิวให้ห้าดาว